เฮ้ย แกเป็นใครเนี่ยเข้ามาในบ้านฉันได้ไง
โอ้ยคุณปาล์มป้าขอโทษด้วยนะ นี่เป็นลูกชายป้าเองอะพอดีช่วงนี้มหาลัยเขาปิด ป้าก็เลยให้มาทำงานด้วยอะค่ะ
แล้วใครอนุญาตให้ป้าพาคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านกันล่ะครับ นี่เป็นบ้านของผมกับปาล์มนะ ป้าเป็นแค่แม่บ้านอ่ะอย่างน้อยจะพาใครเข้ามาก็ควรบอกกันก่อนหรือเปล่าครับ ขอโทษด้วยนะครับป้า ป้าถูกไล่ออกแล้วล่ะ
คุณป๊อป อย่าไล่ป้าออกเลยนะคะ ถ้าคุณป๊อปไม่ชอบลูกชายป้า เดี๋ยวป้าจะให้ลูกชายป้ากลับตอนนี้เลยค่ะอีกอย่างอะป้าอายุปูนนี้แล้วอะถ้าป้าไปหางานใหม่ทำอะ คงจะไม่มีใครรับป้า นะคะ
เออช่างเถอะพี่ป๊อป ไม่เป็นไรหรอก ขอแค่อย่าให้ป้าเขาพาลูกชายมาอีกก็พอ
นี่เห็นแก่ที่ปาล์มขอไว้นะครับ ยังไงก็ อย่าให้มีครั้งหน้าแล้วกัน
จ้ะจ้ะจ้ะ
ทำไมปาล์มเป็นคนขี้ลืมแบบนี้เนี่ยเมื่อเช้าพี่ก็อุตส่าห์ถามแล้วนะว่าลืมอะไรหรือเปล่าดีนะเนี่ยที่เรายังออกไปได้ไม่ไกลอ่ะ นั่นไง ลืมไว้จริงๆด้วยอ่ะ
เอ้ยจริงด้วยอ่ะ หนูขอโทษนะครั้งหน้าก่อนจะออกจากบ้านอ่ะหนูจะเช็คดูดีๆแล้วกัน
ทำไมพวกคุณสองคนกลับมาไวกันจังเลยคะ ไหนบอกว่าจะกลับมาค่ำๆไง แล้วกลับมาทำไมไม่บอกป้าก่อนอ่ะ
เอ้า พวกผมสองคนจะกลับมาบ้านทำไมต้องบอกป้าด้วยอะครับนี่เป็นบ้านของเราสองคนนะครับ
เปล่าเปล่าเปล่าค่ะ ป้าไม่ได้คิดอย่างนั้น คือป้าจะได้เตรียมน้ำเย็นไว้ให้ไงคะ
เออ แต่จะว่าไปป้าก็อยู่บ้านคนเดียวแต่ทำไมทำกับข้าวเยอะจังเลยล่ะคะ
เออ คือป้าเห็นวัตถุดิบในตู้เย็นมันจะเสียอะค่ะ ป้าก็เลยเอามาทำให้หมดเลยเสียดายมันนะคะ เออคุณป๊อปจะไปไหนคะ คุณป๊อป คุณป๊อป ห้องนี้ป้ายังไม่ได้ความสะอาดเลยนะคะ
ป้าหน่อยครับผมบอกป้าหน่อยแล้วใช่ไหมครับว่าอย่าให้มีครั้งหน้าอีกอ่ะ แล้วนี่อะไรครับทำไมยังพาลูกมาที่บ้านอีกอ่ะ
คือลูกป้าไม่มีที่กินข้าวตอนเที่ยงอ่ะ ป้าก็เลยให้มากินข้าวกับป้ากินเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าก็ให้กลับแล้วค่ะ
ไม่มีที่กินข้าวเที่ยงแล้วมันยังไงอะครับป้าแล้วทำไมต้องพามาที่บ้านผมด้วย แล้วอีกอย่างทำไมต้องให้ไปนอนบนเตียงผมด้วยฮะ ผมไม่รู้ล่ะรีบพาลูกของป้าออกไปเลยครับไม่งั้นอ่ะผมโทรแจ้งความข้อหาบุกรุกแน่
อย่าแจ้งความเลยนะคะ ป้าขอร้องล่ะอย่าแจ้งเลยนะคะ ป้าขอร้อง
โอ้ยแม่พูดอะไรเยอะแยะเนี่ยผมว่าเสียเวลาดีกว่าไก่แค่เงินเดือนไม่กี่บาทอะไปกันเถอะแม่
เชื่อ บ้านพวกเนี้ยแรงน้ำใจ ไปกันเถอะลูก
นี่ครับ เดี๋ยวครับ ขอกุญแจบ้านด้วยครับ
ไป
ไปเถอะแม่
ต่อไปเนี้ยก่อนที่เราจะหาแม่บ้านมาทำงานน่ะหนูว่าเราสองคนควรที่จะเช็คประวัติเขาดีๆก่อนนะ
จ้ะ
เรานี่พอไม่มีแม่บ้านแล้วอ่ะจะทำยังไงเนี่ยหนูยิ่งเป็นคนขี้ลืมอยู่ด้วยยิ่งถ้าเป็นคุณ พี่ป๊อป สองคนนั้นเขา
ปาล์ม อย่าเสียงดังไปนะ ทำตามที่พี่บอกโอเคไหม อ่า งั้นเอางี้ละกันเดี๋ยวพี่ก็จะเก็บกุญแจไว้ ที่กระถางดอกไม้หน้าบ้านนี้ละกัน เผื่อปาล์มเลิกงานกลับมาก่อนก็จะได้เข้าบ้านได้เลยไงดีไหม
อ๋อดีค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวพี่ออกไปซื้อของข้างนอกก่อนนะปาล์มเข้าบ้านก่อนเลยอย่าลืมล็อกบ้านด้วยล่ะ
โอเค
นี่ไงแม่กุญแจได้มาละ
โอ้ย โชคดีจังเลยโอกาสของเราแล้วนะเนี่ยที่เขาเปลี่ยนกุญแจมาไว้ตรงนี้ ไอ้ลูกชาย
เออ แล้วเขาจะไม่แจ้งความมาจับเราหรอแม่
โธ่ แกก็ แกก็ถ้าแกได้เสียกับนางปามานะนางปามันไม่กล้าแจ้งความหรอก หลังจากนั้นน่ะนะแกก็หลอกเอาเงินมาสิ
โอเคแม่ อืมงั้นแม่กลับไปก่อนนะเดี๋ยวผมจัดการเอง
ได้แกอย่าให้เสียเรื่องนะ
ไว้ใจผมได้
โอเค
นี่ผมลูกแม่นะ
โอเคนี่สิ
เจอกันนะแม่
โอเค
ที่รักจ๋า เป็นของพี่เถอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะหนีไปไหนไม่ต้องห่วงนะ หน้าเนียนๆแบบแกเนี่ย ได้เจอที่รักในคุกอีกหลายคนเลยล่ะ
ปล่อยนุ้ย
อืมไปไหนครับไปไหนครับขออนุญาตจับกุมนะครับ
ปล่อยนุ้ยปล่อยกูด้วย
อย่างเงี้ย ดิ้นเยอะเดี๋ยวดิ้นแรงนะเว้ย